มันมีคำอยู่สองคำคือคำว่าความรู้สึกหรือว่า feeling นะคะกับคำว่า Vibration หรือการสั่นสะเทือน คำสองคำนี้มันมีความหมาย ในเรื่องของการใช้กฎแรงดึงดูดหรือการ manifest นะคะ แล้วคำสองคำนี้มันมีความหมายเหมือนกันไหมหรือว่ามันแตกต่างกันยังไงและคำสองคำนี้อย่างไหนมันให้ผลลัพธ์เร็วกว่ากัน จริงๆแล้วเนี่ยในเรื่องของการ manifest หรือว่าเรื่องของกฎแรงดึงดูดเนี่ยนะคะคำสองคำนี้ความหมายเหมือนกันค่ะแต่มันจะต่างกันอยู่นิดเดียวตรงที่ว่าถ้าเป็นความรู้สึกมันจะเป็นประสบการณ์ภายในของเราค่ะแต่ถ้าเป็น Vibration อ่ะมันเป็นคลื่นความถี่ หรือพลังงานที่เราส่งออกไปจากความรู้สึกนั้น และที่สำคัญเนี่ยกฎแรงดึงดูดเนี่ยเขาจะตอบสนองเราเนี่ยนะคะเขาไม่ตอบสนองต่อคำพูดแต่เขาจะตอบสนองต่อความรู้สึกของเราค่ะ อย่างเช่นว่าคุณพูดว่าฉันรวยแล้วนะคะ แต่ลึกๆนะคะคุณยังรู้สึกกังวลยังรู้สึกไม่มั่นใจยังรู้สึกไม่แน่ใจเนี่ย เท่ากับว่าคุณกำลังส่ง Vibration หรือคลื่นของการสั่นสะเทือนออกไปว่าคุณยังขาดแคลน คุณก็จะได้ผลลัพธ์เหมือนกันกลับมาค่ะ แต่ถ้าคุณรู้สึกมีความสุขอิ่มเอมใจ มีความยินดีปรีดาเหมือนกับว่าคุณได้รับของนั้นมาแล้วเนี่ย เท่ากับว่าคุณกำลังส่ง Vibration หรือคลื่นของการสั่นสะเทือนว่าคุณมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ นะคะคุณก็จะได้รับสิ่งนั้นมาเช่นเดียวกันค่ะ ดังนั้นการที่คุณจะได้ผลลัพธ์เร็วหรือช้าเนี่ย มันขึ้นอยู่ที่ว่าคุณ นะคะ คงสภาพหรือปรับความรู้สึกหรืออารมณ์ของคุณให้มันอยู่ในคลื่นของความถี่สูงได้มั่นคงมากน้อยเท่าไหร่ค่ะ